คนิคในการปรับพฤติกรรมสำหรับใครที่ต้องการทวีคูณในการลดเสมหะเกาะตับ ก็คือ 1 พฤติกรรมการกิน เพราะว่ากินไม่ดีเลือดเราถึงไม่ดี มันถึงไปเกาะที่ตับนะ กินอะไรได้บ้างสำหรับใครที่ต้องการลดเสมหะเกินในหลอดเลือด หรือว่าต้องการให้ตับทำงานได้เก่งขึ้นนะคะ กินข้าวไข่ผักเนื้อสัตว์ ได้เป็นปกติ ได้แค่อิ่ม เป็นปกตินะ แต่ได้แค่อิ่มพอดี กินเสร็จแล้วให้หยุดทานระหว่างวันทานน้ำเปล่า ระหว่างวันทานน้ำเปล่า ทานเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบนั่งขยับร่างกายสัก 50 นาทีนะคะ และในทุกๆวันหาเวลาออกกำลังกายจนมีเหงื่อออกซึมๆ กลางวันเครียดได้ไม่เป็นไร แต่กลางคืนต้องนอนให้หลับ เมื่อไหร่ที่กลางคืนเราไม่ยอมนอนอดหลับอดนอนใช้สายตาเยอะนอนดึก ดึกดึกทานเครื่องดื่ม เลือดเราจะยิ่งไม่ดี และตับเราก็จะยิ่งทำงานได้ไม่ดีนะคะ ใครที่ต้องการลดเสมหะเกาะตับ ทำให้เลือดสะอาด ทานให้ดี ข้าวไข่ผักเนื้อสัตว์ทานเป็นปกติอิ่มให้หยุด กินเสร็จแล้วให้ขยับร่างกาย หาเวลาออกกำลังกายจนมีเหงื่อออกซึมๆ จริงๆแนะนำให้เหงื่อออกซึมๆทุกวันนะ การออกกำลังกายนะ ไม่ใช่ร้อนจนมีเหงื่อออกซึมๆนะคะ แล้วก็ห้ามนอนดึกนอนให้พอค่ะ ถ้านอนได้ดีพลังงานของตับจะวิ่งดีมาก เขาจะทำความสะอาดตัวเองได้เก่งมาก